จากนั้นพระราชาให้พราหมณ์ทั้งสามเข้าพักในวังหลวง และจัดหญิงงามเพลิดพริ้ง ประทินกลิ่นกายหอมจรุงประดับอาภรณ์แพรวพราว พร้อมแก้วมณีน้ำงามล้ำค่า ส่งมาให้พราหมณ์คนที่สอง เมื่อนางมาถึงห้องพักของพราหมณ์หนุ่ม เขาก็เอามือปิดจมูกไว้ พร้อมกับตะโกนว่า เอานางคนนี้ออกไปให้พ้น ข้าต้องตายแน่ๆ คนอะไรมีกลิ่นตัวเหม็นราวกับแพะ พระราชาทราบเรื่องจึงรีบให้นำตัวพราหมณ์หนุ่มและสาวงามให้มาเข้าเฝ้า พลางรำพึงว่านางเป็นสาวงามที่สะอาดหมดจด และประทินด้วยเครื่องหอมนานาชนิด เหตุใดจึงว่านางมีกลิ่นเหม็นได้ จึงไต่สวนความว่านางถูกพรากจากครอบครัวตั้งแต่เล็กและถูกเลี้ยงมาด้วยนมแพะ ทำให้พระองค์ชื่นชมพราหมณ์ผู้รู้แจ้งในเรื่องเร้นลับของอิสตรีอย่างมาก พระราชาจึงทดสอบความรู้ของพราหมณ์คนที่สาม โดยให้จัดห้องนอนอันโออาและเตียงนอนพิเศษสุดมาให้พราหมณ์น้องเล็ก ที่นอนนั้นปูลาดด้วยเสื่อสลับฟูกเจ็ดชั้น ด้านบนมีผ้าปูที่นอนนุ่มละไมทับอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปครึ่งยาม พราหมณ์หนุ่มก็ตื่นขึ้นเปล่งเสียงครวญครางเจ็บปวด บริพารของพระราชาที่เฝ้าอยู่ก็รีบเข้าไปประคอง พลันเห็นเครื่องหมายโค้งงอเป็นผื่นแดงราวเส้นขนที่ฝังแน่นอยู่ที่สีข้างของชายหนุ่ม จึงไปทูลความแก่พระราชา พระองค์จึงให้ตรวจตาเสื่อและฟูกทุกชั้น จนในที่สุดก็พบขนเส้นหนึ่งอยู่กลางฟูกชั้นล่างสุด พระราชาฉงนสนเท่ยิ่งนักที่พราหมณ์เจ็บปวดด้วยเส้นผมบนฟูก เช้ารุ่งขึ้น พระราชาเสด็จออกท้องพระโรง แล้วประทานเหรียญทองสามเศษเหรียญให้แก่พราหมณ์ที่พี่น้องทั้งสาม เพราะพวกเขาเป็นอัจฉริยะบุคคลอันหาได้ยากยิ่ง พร้อมจัดให้อยู่ในวังอย่างสุขสบาย โดยทั้งสามลืมไปเสียสนิทว่าเขาได้ทำบาปต่อบิดาที่ไม่ยอมนำเต่าทะเลไปให้จนพิธีกรรมของบิดานั้นต้องเสียหายไป ทั้งสามกลับอยู่ในวังอย่างผาสุกและไม่ได้นึกถึงเรื่องเต่าทะเลอีกเลย ราชัน ข้าสงสัยเหลือเกินว่าในอัจฉริยะทั้งสามนั้นผู้ใดเป็นเลิศที่สุด เวตาลได้ตั้งคำถามด้วยความสงสัย พระเจ้าตริวิกรมเสนจึงตรัสชี้แนะว่าผู้ที่เจ็บปวดเพราะเส้นผมนั้นนับว่าเก่งที่สุด เพราะพี่ชายทั้งสองอาจได้ระแคะระคายมาจากคนอื่นแล้ว จึงไม่น่าอัศจรรย์เท่าไรนัก เวตาลยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วกล่าวว่า อย่างนั้นเองหรือพระองค์ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จงไปรับตัวข้าอีกทีก็แล้วกัน และเวตาลก็หัวเราะก้องฟ้าพร้อมกับหายตัววับไปในทันที จบนิทานเรื่องที่แปด ในหนังสือเวตาลฉบับการ์ตูนค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับนิทานเรื่องที่เก้าค่ะดิฉันยุรวรรณผิวเหลืองดีขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ